คลิปนี้สนับสนุนโดย STARBUX มีบริการกด game pass rate เก้า ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventures หรือ Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมาย ก็ยังมีบริการขายไก่เพชร Anime Adventures อีกด้วย และ gift card ปลอดภัยแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่สนใจอย่าลืมใช้บริการกันด้วยนะครับผม こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนครับวิธีการลงทัวร์นาเมนต์นะครับในสัปดาห์ที่สามครับทำยังไงนะครับ ให้ damage หกร้อยล้านนะครับอ่ะก็คือจำเป็นนะครับต้องมี unique ด้วยนะครับ เพราะว่าด่านใหม่ครับมันใช้ buff ได้นะครับ หรือว่านิสัยได้เนาะก็แนะนำนะครับให้เอา golden หรือว่า unique มาก็ได้นะครับอ่ะตัวละครตัวแรกนะครับก็คือไอเซนครับเป็นไอเซน unique เนาะใส่ relic นาฬิกานะครับตัวต่อไปนะครับที่ผมจะใช้คือไอควีนครับใส่ relic ตะปูนะครับอ่ะใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับคือนามินะครับใส่ relic ของไบโคเวอร์ของยูโน่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมจะใส่เป็นอ่าสปีดวากอนนะครับอ่าสปีดวากอน golden นะครับแทนบูมานะครับแต่ถ้าใครอ่าไม่มี golden ของสปีดวากอนนะครับแนะนำให้ใส่บูมาเนาะก็มันจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะเอาไปด้วยนะครับก็เป็นตัวละครอย่างเอมิเลียนะครับอ่ะก็เอมิเลียนี่เลยก็เป็น relic ของไบโคเวอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเช่นกันนะครับ จะเอาแวนดี้ไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาอ่าพุชชี่ไปก็ได้นะครับ ไม่แวนดี้ก็พุชชี่ได้นะครับอ่าแวนไอพุชชี่ไหนนี่ ถ้าถ้าพุชชี่นะครับ buff ดีๆเนี่ยผมก็แนะนำให้เอาไปเนาะแต่ผมนะครับจะเอาแวนดี้ไปเพราะว่าผมกลัวพุชชี่ของผมนะครับ อัพไม่ทันเนาะไม่ก็อ่าเมทัลไนท์ครับหรือว่าหุ่นกระป๋องของเรานั่นเองนะครับ อาจจะอัพไม่ทันผมเลยเอาเซตนี้ไปแล้วกันนะครับ ถือว่าชัวร์พอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงกันเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย ตัดเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับโอเค ก็เริ่มต้นนะครับเรานะครับ อย่าเพิ่งวางสปีดวากอนนะครับคือถึงจะมีสปีดวากอนก็เด้งก็จริงนะครับ ถึงจะตังพอก็ไม่ต้องวางนะครับ เริ่มเริ่มเกมเนาะเพราะว่าผมจะวางกันตัวนี้นะครับ กันอย่าให้หลุด อ่ะแล้วไงเราก็ได้ตังค์อยู่แล้วนะครับ ให้วางนามิไปแทนนะ ก็รอครับรอ wave รี พอ wave รีเสร็จปุ๊บนะครับ ก็วางนามินะครับ แล้วก็อัพนามิสองขั้น อ่ะอัพสามขั้นเลยนะ นี่นะครับ ก็จะตีถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันตีนะครับ อีกครั้งหนึ่งทันไหมทันไหมอ่า เรียบร้อยครับ อ่ะแล้วก็นะครับ วางสปีดวากอน พอเคลียร์ตัวนี้ได้นะครับ เราก็จะได้ตังค์เยอะด้วยนะเราวางไปเลยครับสองตัว อ่าผมก็จะวางเป็นแถบทางตรงเรียงอย่างนี้เลย เราวางอัพสปีดวากอนต่อนะครับ แล้วก็อัพนามิไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสปีดวากอนนะครับเอาไว้แค่ขั้นเดียวพอนะ ขั้นต่อไปนะครับ ไม่ต้องอัพเนาะให้มาอัพอ่านามิแทนนะครับ อัพนามิไปเลยนะครับ ตอนนี้สปีดวากอนครับปล่อยไว้เลย ปล่อยยาวเลยครับ มาเน้นที่นามิแทนเนาะ ก็ช่วง wave แรกๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ให้เราอัพนามิไปเลยนะครับ ยาวๆ ก็ให้เว้นนามินะครับ อัพอย่าให้นามิเต็มนะครับ ถ้านามินามิเต็มเนี่ย ผมว่ามันรู้สึกเสียดายตังค์มากเลยนะ อ่ะก็ให้มันเหลือนี่ครับให้มันเหลืออยู่ขั้น หกพัน นะครับปล่อยไว้แค่นี้เลยแล้วก็วางแล้วก็อ่าวางวางเอมิเลียครับเอมิเลีย อ่ะวางประมาณตรงนี้นะครับตรงกับ ตรงกับหลืบหรือว่าหลุมตรงนี้นะครับให้วางเนาะ อ่ะวางไปเลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นลาด มันก็จะ slow ตัวเดินออกมาได้นะครับดีเลยตัวธาตุไฟอะไรอย่างงี้นะครับก็จะโดนเรา slow อ่ะแต่ถ้าใครพลาดหน่อยเนี่ยผมว่าต้องรีนะ ถ้าเราอยากเก็บ damage จริงๆนะครับถ้าพลาดหรือว่ามันหลุดไปสักนิดนึงเนี่ย อ่าไม่เป็นไรครับแต่ถ้าช่วงประมาณ wave ยี่สิบหรือว่า wave สิบเนี่ยถ้าหลุดไปแล้วนะครับก็แนะนำให้รีเนาะ โอเคครับก็อ่ะ อัพไปเลยครับ อ่าตอนนี้นะครับนามิเรานะครับอัพอยู่สามขั้นแล้วนะครับสามตัวแล้วนะขั้นที่เจ็ด สามตัวนะครับก็ปล่อยยาวไปเลยครับแล้วก็อัพ Speed Wagon ไปเลย นี่ครับก็วาง Speed Wagon แล้วก็อัพ Speed Wagon ไปเลยนะครับเพราะว่าช่วง wave แรกๆเนี่ยเราตัวตังเราเราฟาร์มง่ายอยู่แล้วครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับอัพไปเลยอัพไปยาวๆเลยนะครับ นี่เลยช่วง wave หลังๆเราก็จะมีตังค์ใช้แล้วนะ อ่าตั้งแต่ wave สิบขึ้นไปนะครับประมาณ wave สิบเอ็ดเนี่ยเรารวยแล้ว อ่ะ wave สิบเอ็ดเนี่ยเราวางตัวได้แล้วนะครับบอสออกมาพอดีด้วย อ่ะ โอเคครับแล้วก็รอวางไอเซนครับไอเซนของผมนะครับผมจะวางประมาณตรงนี้นะครับให้มันตีรอบวงนะครับให้มันตีรอบวงประมาณนี้เลยอ่ะผมก็จะวางประมาณ ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมเห็นรูเล็กๆตรงนี้ไหม อ่ะก็จะวางตรงนี้นะครับก็ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับก็แบบไม่ว่าจะมาวางไอเซน unique ตรงนี้นะครับหรือว่าวางไอเซนด้านหลังตรงนี้หรือว่าจะวางตรงเอ่อด้านหลังแบบหลังเลยตรงนี้นะครับก็ ไม่ดีเท่าวางด้านหน้าครับผมบอกเลยเพราะว่าด้านหน้ามันคุ้มคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ วงในการโจมตีอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มแล้วนะด้านหน้าไม่จำเป็นต้องไปวางด้านหลังนะครับผมว่าไม่ค่อยคุ้มเลยคือผมเอาไปเล่นแล้วแหละมันไม่คุ้มเลยครับเล่นไม่ได้เลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็วางแวนดี้ไปด้วยนะครับอย่าลืมวางแวนดี้ด้วยนะผมก็ลืมวางเหมือนกันอ่ะ วางแวนดี้นะครับไป สองตัวอ่ะวางไปสามตัวเลยนะครับวางแท็กตรงนี้เลย นี่นะครับ ก็อัพ อ่า ตอนนี้เราไอเซนเรานะครับอัพให้ถึงขั้น หมื่นห้าพัน นะครับแล้วค่อยวางไอควีนต่อเลยนะเพราะว่าไอควีนนะครับจะสามารถ slow นะครับไอตัวพวกนี้ได้เนาะก็แนะนำนะครับอัพปั๊บหมื่นห้าปุ๊บใช่ไหมอ่าแล้วก็วางไอควีนต่อเลยนะครับ นี่ผมก็จะวางไอควีนเลยนะใครมีไอควีน unique ผมบอกเลยว่าสบายมากเลยนะครับ แต่ผมไม่มี unique ผมก็เล่นแบบวางสามตัวไปเลยนะ อ่ะผมจะวางประมาณนี่ผมว่าวางติดไอเซนไปเลยนะครับเพราะว่าไอควีนเนี่ยวงมันกว้างกว่าไอเซนอยู่แล้วนะครับแล้วก็วงมันมันสูงหรือว่าเยอะมากๆเลย อ่ะ ก็ค่อยอัพไปนะครับ อัพจนถึงขั้น แอล อี นะครับแล้วก็ปล่อยตังนะครับวางไอเซนแล้วก็อัพไอเซนไปเรื่อยๆเลยต่อมาในช่วง wave สิบแปดครับ wave สิบแปดครับยังไม่มีอะไรมากนะครับไอควีนเรานะครับอัพเต็มนี่นะครับก็จะตีรอบวงประมาณนี้เลย โอเคก็อัพไอเซนต่อครับให้เต็มไปเลยนะ นี่ครับก็รอตังค์นะครับรออัพตังค์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็พยายามกด buff แวนดี้นะครับเพื่อให้ damage เราได้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้นะครับมอนจะไม่สามารถหลุดออกจากวงของไอเซนแล้วก็ไอควีนได้นะครับก็วงมันคว้าแบบทั้งแถบตรงนี้เลยแต่ถ้ามันหลุดไปเนี่ยผมว่าก็น่าจะน่าจะจบเฮครับนี่ครับก็ damage ประมาณนี้เลยไอเซนนะครับถ้าคน buff ดีๆเลยนะครับ cooldown ดีๆ damage อาจจะหนึ่งล้านนะครับ cooldown ก็อาจจะประมาณสิบสองวิได้นะครับ อ่ะก็ถ้าไอไอเซนใครดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายมาก เพราะว่าหลักๆเลยนะครับ damage มันจะอยู่มันจะตกอยู่ที่ไอเซนเนาะเพราะว่า buff แวนดี้เนี่ยมันจะไม่โดนอ่าไอควีนนะครับหรือว่าแอดเดสเพราะว่าไอควีนหรือว่าแอดเดสของเราเนี่ยมันเป็นตัวละครอ่า physical เนาะ ตัวละครที่ buff ได้นะครับก็คือตัวเวทเท่านั้นนะสำหรับแวนดี้ให้เรา buff แวนดี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าแวนดี้หลุดเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ damage เราก็จะขาดหายไปเยอะเลยอ่ะพอเราอัพสองตัวนี้เต็มแล้วใช่ใช่ไหมครับก็ buff ไอควีนต่อเลย นี่ครับก็วางไอควีนด้านหลังของไอเซนตรงนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็อัพให้มันตีวง เอ โอ อี นะครับก็ตีถึงตรงนี้นะครับอ่ะก็มันตีถึงอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะวางนะครับผมจะวางเป็นประมาณตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับอ่ะวางไปเลยนะ นี่ครับสำหรับใครที่ไม่มีไอควีน unique นะครับเล่นประมาณนี้จะคุ้มมาก นี่ครับมอนก็จะติด slow ติด stun อย่างนี้เลยนะครับก็มอนจะไม่หลุดแล้วนะผมก็จะเล่นเซตประมาณนี้นะครับอ่าก็ผ่านอยู่แล้วครับชิวๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราอย่าลืมวางเลยนะครับก็เป็นเอมิเลียเนาะผมจะวางเอมิเลียนะครับเป็นตี first ไปด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้มาตีตรงนี้นะครับให้เป็น อ่า นี่นะครับปรับเป็น first เหมือนกันนะครับให้มาวางตรงนี้เลย ก็จะทำให้มอนเดินช้านะครับ เป็นตัวละคร slow ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับก็แนะนำเนาะ อ่ะผมก็จะมาวางอีกตัวหนึ่งครับวางประมาณแถบ แถบประมาณเอ่อ ปกตินะครับที่จะถ้ามันจะหลุดเนี่ยช่วงประมาณ wave สามสิบเนี่ยผมจะวางประมาณตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันยังไม่หลุดเนี่ยผมก็จะวางประมาณตรงนี้ อ่ะก็ปรับเป็น last นะครับ first เนี่ยให้เราปรับมาแล้วครับสองตัวก็ปล่อยไว้งี้เลยยังไงมันก็ไม่หลุดแน่นอนครับเพราะว่าเรามีแอดเดสนะ อ่าก็ให้แอดเดสเราตีไปเลยนะครับ มันจะหลุดนะครับช่วงประมาณ wave สามสิบสองถึงสามสิบได้นะครับประมาณ wave สามสิบ up เนี่ยอาจจะเริ่มหลุดแล้วก็ได้นะก็ต้องหวังพึ่ง relic ของตัวละครของเราแล้วแหละว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวละครของเราจำเป็นที่แบบต้องมี relic อะถึงจะ damage boost ขึ้นมาได้แรงที่สุดนะครับของตัวละคร นะกระโดดไปแล้วนะครับ นี่ก็อัพไอควีนต่อเลยนะครับนี่ก็เห็นไหมและระยะไอควีนนะครับก็ครอบวงทุกวงเลยนะครับนี่เลย อ่าก็คือวงที่ผมวางเนี่ยคือคุ้มสุดแล้วนะครับวางด้านหน้าตรงนี้ ก็ไม่มีจุดไหนคุ้มไปกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าใครหาจุดที่คุ้มกว่านี้ได้ก็บอกผมได้นะครับ ผมก็จะไปลองไปเล่นดู ผมก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาตัวจากอ่า Made in Heaven มาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ยังไม่ดีเท่า Wendy นะครับอ่า Made in Heaven เอามาผมว่า damage ยังไม่ดีเท่า แล้วก็ไอตัวอื่นๆเนี่ย damage หรือว่าวงระยะอะไรเงี้ยยังไม่เท่า Ice Queen ด้วย อย่าง Metal Knight อะไรเงี้ยผมอาจจะเอาลองมาเล่นแล้วนะครับ ก็ยังไม่คุ้มเท่ากันนะครับ ผมลองมาเล่นแล้ว แต่มันไม่ค่อยคุ้มมาก ผมก็เลยเล่นเซตประมาณนี้นะครับ ก็เซตนี้เป็นเซตที่ผมว่าดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ตอนนี้นะครับด่านนี้ แต่ถ้าใครนะครับไม่มี Ice Queen นะครับ ผมก็แนะนำนะครับเป็นอ่า Metal Knight เนาะเพราะว่า Metal Knight นะครับ ถ้ามี buff ดีๆหน่อยอ่ะผมบอกเลยว่ายังไงก็ยังไงก็ขึ้นอ่าห้าร้อยล้านหรือว่าหกร้อยล้านได้สบายนะครับ ขอให้มีไอเซน unique นะครับ Metal Knight ตัวหนึ่งเป็น buff อ่าขอเป็น buff ดีๆเลยเป็น buff ลุงนะครับ ขอ buff ดีๆเลย buff อะไรก็ได้ครับ แบบนั้นคือสบายแน่นอน ยังไงก็ขึ้น ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านแน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้คือไอเซน unique แค่ตัวเดียวนะ อ่ะตอนนี้นะครับมอนก็อาจจะเริ่มหลุดกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ wave สามสิบสาม แล้วนะ ก็หวังนะครับว่าให้ Ice Queen นะครับ ตีติด slow ได้เนาะก็มอนพวกนี้ก็จะไม่หลุดนะครับ แต่ตัวแอร์ตัวเนี้ยอาจจะหลุดไปแล้วนะครับ ก็เสียดายมากๆโอเคก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยไว้ยาวๆเลยครับ ไม่เป็นไร ถ้าตัวแอร์หลุดไปก็ปล่อยไปเลยครับ เพราะว่าตัวแอร์เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้แล้ว คือจริงๆอ่ะถ้ามีเพโลนาก็ดีนะครับ แต่น้องเขาไม่มีเนาะถ้ามีเพโลนาเนี่ยผมจะเอาเพโลนามาแทนเอมิเลียนะครับ เพราะว่าเอมิเลียได้ใช้งานน้อยมากๆ ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับเอมิเลีย คือจุดที่จะได้วางเนี่ย ผมว่าเนี่ยเห็นไหมเอมิเลียเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะครับ ตัวเดินนี่แทบจะหลุดยากเลย อ่ะเริ่มหลุดแล้วพอพูดถึง คือเลือดมอนเยอะครับ เยอะมากโหตัวละเลือดเลือดตัวละเจ็ดล้านนะบ้าเอ้ยตอนนี้นะครับเราหวังอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือรออย่างเดียวนะครับรอกดไอเซนครับ คือหวังว่า relic เราจะพยายามติดรัวๆนะครับ อ่าถ้า relic เราติดรัวๆเนี่ย damage เราก็จะเด้งไปเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็หวังแค่ relic ติดนะครับ หวังไว้หวังไว้ว่าให้ติด อ่าไอเซนกระโดดเราก็พยายามกด buff ดีๆครับ อ่า ตอนนี้นะครับ damage มาอยู่ที่ห้าร้อยล้านแล้วนะครับ ผมว่าตก ผมว่าตกอยู่เนี่ย อาจจะตกอยู่ที่หกร้อยล้านนะครับ ถ้าเล่น ถ้าเล่นดีๆเลยอ่ะ อาจจะไปหกร้อยห้าสิบล้านได้นะครับ แต่ตอนนี้อาจจะตกอยู่ที่ อ่าหกร้อยล้านครับ ก็น่าจะ น่าจะได้ประมาณนี้แหละมั้ง อ่า น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ ให้มันตีไปนะ แล้วก็รอกดตัว แล้วก็รอกดตัวด้านหลังนี้นะครับ รอกดไปเลย รอครับ รอ เดินมาประมาณนี้นะครับ รอกดเลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ปั๊บ อ่ะ กดไปแล้วนะครับ กดล่วงหน้าห้าวินาทีไปเลย แล้วก็รีบมา buff แวนดี้เลยนะครับ เพราะว่าแวนดี้สำคัญมาก อ่ะ รีบมา buff เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็หวังนะครับว่าให้ relic ติดนะครับ relic ของไอเซนติดหรือเปล่า ระเบิดครับ ตุ้มตุ้มตุ้มอ่าทะลุสถิติที่ทำมาแล้วนะครับ เป็นยังไงหกร้อยหกสิบล้านแล้วหกร้อยเจ็ดสิบอ่าไม่ถึงครับได้ประมาณหกร้อยหกสิบล้านครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซตที่ผมลงเนาะก็ใครที่มีเซตที่ดีกว่านี้นะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับเพราะว่าเซตเนี่ยผมคิดได้แค่เซตนี้เซตเดียวนะครับเพราะว่าเอาไปลองลงหลายเซตแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาอ่านามินะครับไปแทนพุชชี่หรือว่า Made in Heaven ของเราเนี่ยเร่งเวลาครับก็ damage ไม่เท่าไม่เท่านี้นะครับก็คืออันเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมทำมาได้เนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากทุกคนกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย